สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านทางช่อง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook นะครับวันนี้จะมาในคอนเทนต์สั้นๆนะครับแต่น่าจะมีสาระประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า เราจะมาเริ่มต้นกัน ที่เงิน0 บาทนะครับ คือเรื่องจริงก็คือวิเคราะห์จาก คลิปของดร.ถนอมดีสร้อยที่พูดถึง การเริ่มต้นจากเงิน0 บาท ไปสู่พันล้านเขาทำได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็ได้ทำการสรุปวิเคราะห์ มาให้ กัลยาณมิตรได้ฟังแบบสั้นๆนะครับว่าการที่จะได้เงิน 1,000 ล้านขึ้นมาแบบเริ่มจากศูนย์เนี่ยเราเริ่มจากตัวไหนนะครับเริ่มอย่างไรนะครับ นั่นคือประเด็นสำคัญที่จะนำมาฝากวันนี้ ก็เลยอยากจะให้ตั้งใจฟังหน่อยนะครับ <laughs> นะครับตั้งใจฟังหน่อย เพราะว่าคิดว่าน่าจะดีแล้วก็มีประโยชน์ เพื่อเป็นพลัง ในการสร้างพลัง สำหรับคนที่ยังไม่มีทุน ใช้เงิน0 บาท อย่างแท้จริงนะครับ
ทอนมา 8 บาท
มันต้อง
8 บาท
อาศัย
8
ความเชื่อ
เอา
ความเชื่ออยู่มีอยู่3ระดับนะครับสั้นๆนะครับ เชื่อข้อที่หนึ่งก็คือเชื่อมั่นในตนเอง อย่างดร.ถนอมดีสร้อยได้พูดเสมอว่าการที่จะประสบความสำเร็จต้องมี D B A B ก็คือ belief นะครับความเชื่อความฝันคือ dream D คือ dream ความฝันก็หมายถึงเป้าหมายนะครับเป้าหมายที่เราอยากจะไป ใครจะทำอะไร เท่าไหร่ก็ได้เป้าหมายเท่าไหร่ก็ได้ แต่เป้าหมายจะได้จริงหรือไม่ เราก็ต้อง มีความเชื่อมั่นก่อน เพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือเชื่อมั่นในตนเองก่อนนะครับว่าเราสามารถทำได้ลองพูดดูนะครับ เราสามารถทำได้นะ เมื่อเราคิดว่าเราสามารถทำได้ เขาเรียกว่ามันจะเกิดกระบวนการไปหา คือก่อนที่จะพูดถึงเรื่อง อุปสรรคเรื่องเงินเนี่ยอย่าเอามาเป็นปัญหาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะสกัดกั้นให้เรา ไม่ได้มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ต่อ ไปไม่ได้นะครับถ้ามาคิดเรื่องเงิน เพราะมันติดไปเลย <laughs> มันติดภายในเลยมันคิดไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปลดล็อกภายในตัวนี้ เอาปัญหาเรื่องเงินตัดทิ้งไปก่อนนะครับเรามาพูดถึงว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงเราสามารถที่จะทำได้ไหม เชื่อมั่นในตนเองก่อนนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเชื่อมั่นใน ตัวผลิตภัณฑ์ หรือถ้าหลัก 3P เขาก็เรียกว่า Product นะครับ Product P ตัวที่หนึ่งคือ Product ของเราเนี่ย ว่า Product เรานี่จะตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นั่นคือเรื่องสำคัญนะครับ เชื่อมั่น ใน ข้อที่3ก็คือชอตัวที่3คือเชื่อมั่นใน ตัวอุตสาหกรรมที่เราอยู่ อย่างเช่นของเราหลักสูตรรวยด้วยอาคารพาณิชย์แถมธุรกิจที่ทำโดยใช้เงินคนอื่น เราอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมอะไรครับอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ เขาเรียกว่ามวลรวมอุตสาหกรรม ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีมูลค่า1ล้านล้านบาทนี่คือเค้กก้อนนี้ ที่ผม พูดอยู่เสมอว่ามันเป็นขุมทรัพย์ อภิมหาสมบัตินะครับ ที่เราจะ ต้องฝึกฝน จนเราเกิดความเชี่ยวชาญมีเครื่องมือดีๆเพื่อที่จะไปชิงแชร์ตลาดในกลุ่มธุรกิจมูลค่า1ล้านล้านบาทนี้ เราขอเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เราก็สามารถที่จะทะลุเกิน100ล้านบาทไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปอยู่3ข้อคือเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์คือ product ของเรานะครับแล้วก็เชื่อมั่นในอุตสาหกรรมของเราที่เราอยู่ ว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร อย่างเราอยู่ในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์มันก็จะมีอพาร์ตเมนต์ คอนโดบ้านเดี่ยวบ้านจัดสรรบ้านแฝดบ้านอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับของเราคืออาคารพาณิชย์นะครับ เราจะเป็น expert ทางด้านนี้ เราจึงมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะนำพากัลยาณมิตรทุกท่าน ฝึกฝนตนเองให้เกิดความเชี่ยวชาญเกิน 10,000 ชั่วโมงแล้วก็ผลลัพธ์ กับ ความต้องการของเราก็คือ100ล้านบาทนะครับเมื่อเกิน 10,000 ชั่วโมงขึ้นไปเราจะมีผลลัพธ์จากจุดนั้นนั่นคือเป้าหมายระยะกลาง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมี belief หรือมี confidence นะครับ confidence ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะครับขออนุญาตพูดเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าความเชื่อมั่น belief คือความเชื่อ ก็สรุปง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นทำงานบริษัท เราก็ต้อง ข้อ 1.3 ก็คือเชื่อมั่นในอุตสาหกรรมถ้าทำงานบริษัทในองค์กรเราต้องเชื่อมั่นในองค์กรเราว่าองค์กรเรานี่แหละจะพาเราไปถึงฝั่งฝันองค์กรเรานี่แหละจะพาเราไปสู่ความร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีได้ เราต้องเชื่อมั่นมันจะทำให้เราฮึกเหิม มีพลังในการทำงานในแต่ละวันแต่ละวันภารกิจแต่ละวันคือ ภารกิจแต่ละวันคือ การเก็บความสำเร็จไปทีละก้าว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 นะครับ